สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้อง มาหาปลาบืนค่ะ เมื่อเช้าก็เบาบาสก็ สามข้าวไปเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ปั่นกระแทหน้าเรียบร้อย ตกแรงมากกับมาหาปลา เพื่อมีปลาบืน มาหลุ่นซอยกันเด้อค่ะพี่น้องว่าสิได้บ่ สิได้จักโต ปูได้ปูนา
แนวกล้องยังไง แนวนอนไม่ใช่เหรอ
หาดักปลาค่ะ มองน้ำไหลค่ะ รุ่นใส่กันเด้อพี่น้อง จะได้จากโต ว่าคืนนี้ฝนสิบ่ถล่มอีกเด้อ เมื่อคืนหนักแห้งเมื่อคืน น้ำท่วมทง จากหนองบ่มีน้ำน้ำเต็มผู้ลู่ ทุกหนองเลยค่ะ ตอนนี้ก็ฟ้าแลบอยู่สีขอปุ่น ล้นต่อซอยเบาบาดเด้อค่ะพี่น้อง
ไม่รู้ปลาอะไร มีมาถ่ายใกล้มันดิ้นเลย ตรงนี้ เห็นไหม ยืนอยู่ตรงนี้แหละ ไม่รู้ว่าปลาอะไร ร้อนขึ้นมา ไม่โดนปลาสลิด
ว้า
ปลาสลิดคู่หนึ่งอ่ะโอ้ถ้ามีของตัก
ว้า
ถ้ามีของตักของเสียดาย
โอ้ ยังใหญ่
โอ้ตัวอย่างใหญ่เลย โอ้โดนอยู่
ได้บ่
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมช่อน
ว้าวโอ้โห
ได้ยินแต่เสียง
ช่อนใหญ่ เดี๋ยวดูสิ ว้าโชว์หน่อยครับ
สายน่ารักสายน่ารัก
เออ
ถ่ายไม่ต้องถ่ายใกล้ผมมาก เช้านี่เกี่ยวกันเต็มเลยปลา
ได้ไอช่อนมื้อนึงอะปลาคอด้วยค่ะพี่น้องมื้อนึง ตอนแรกก็ได้ปลาดุกค่ะตัวหนึ่งแต่ว่าบ่บ่ทันได้ถ่าย เพราะว่าถ่ายบ่ทันอุ้ย สะดุด ถือกล้องก็ต้องระวังอีกแน่พี่น้อง <laughs> หลุมหลาย รุ่นต่อกระเบาบาดเด้อค่ะ อาจสิแนมบ่เห็นเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าว่ากันเด้อ ส่องหาในน้ำจั่งซี้เด้อน่ะ ส่องหาในน้ำแบบนี้ถ้าต้นเขามันมีการกระดุกกระดิกก็แปลว่า อาจสิมีพวกปงพวกปลาเด้อค่ะ เอ๊ะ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  อะไรจ๊ะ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  ไหนทางไหน ฮะ บ่เห็นจ่อย มีหอนอีหลีเด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่เอาเขาเจ้าดอก เราไม่ได้มาหาอีหลีเรามาหาปลา นาอีหลีจังค่อยมาส่อง ยินแต่เสียงเขียดฮ้อง ยินแต่เสียงกบเสียงเขียดฮ้อง แต่แนมบ่เห็นโตเขา ตามลุ้นกันต่อนะคะ อืม ดุนได้บ่น้อ เป็นซอยเบาบาดพี่น้อง เพื่อสิได้แต่ละโต ยังคอยถือกล่องกับมือหล่ม ฟาดไปเธอนึง แอวข้างซ้าย
เลี้ยวแห้งเลยฝน ฝนมันตกของมันสิบ่เถิด จิ้งหรีดเยอะเห็นเลยนะ เห็นเลย
ได้บ่ เห็นบ่ หายแล้วติ หาย
ถ่ายไปตรงนู้น ไปถึงนู่น ตัวใหญ่มากครับท่าน ท่อนใหญ่ อู้ตัวเท่าขา สำขานี่
ไม่ทัน
เดี๋ยวรอมาก่อน
มันออกจากหนองแน่ๆเลย
อืม อู้ยสับผิด
ออกจากหนอง มันเป็นหน้าฟังของสหน่อยด้วยค่ะฟัง ตรงนี้มันก็กระแทหน้าแตก ถ้าเบิ่งตุนกระเบาบาดที่ได้บ่ อืม ได้บ่
ได้
เด้อค่ะ ย่านตกกระแทหน้าคือกันมันมืด ปลาอะไร
ช่อนโอ้ไม่ใหญ่มาก
โอ้ยช่อน
คนละตัวนะ
ว้าวบ่ใหญ่เพิ่นว่าอะดุก
ปลาคอ
ช่อนเนาะ
อืม
ว้ายใหญ่ โอ้
หมาอีกแล้วครับ
โชว์โชว์โชว์ถอดออก
อย่าดราม่านะครับ
อย่าด่ามาเด้อค่ะเด้อทำมาหา <laughs> ทำมาหากินเด้อค่ะอย่าด่ามาเด้อบ้านนอกเฮา
นี่ครับ อย่าดราม่าเด้อ
กำไร กำไรมาทำอะไร มาหาปลากับแม่กับพ่อโอ้มันแท้ โอ้ย สองแสบ ปุ๋ยกับกำไร มาเฮ็ดให้ปลาตื่นซื่อๆดอกนี่ ลุ้นกันต่อเด้อค่ะ ดู เบาบาด กับสองแสบ แสบอุ้ยปุ้ยกับแสบกำไร มาป่วนพ่อกับแม่ ตัวอย่างใหญ่เอาไม่ทัน ระวังหล่นลงไปในน้ำ
ความสุขลวด
ย่าง ย่างลูกปุ้ยย่างไปวะ ปุ้ยเดินไปเลยเออเดินเดิน แล้วมาตันแม่ไว้ทำไมเนี่ยฮะ เอา ไป
ไปเดินไป นี่แหละ ดูของเราได้
หล่นกันเด้อพี่น้องไอ้สองแสบก็มากำไรก็อุ่ยปุ้ย บาวบาดสิสู้ได้บ่บัดนี้ มาให้ตาปาตื่นที่บัดนี้ มาทำไมกำไรฮะ พ่อเองจะได้จับปลาเหรอ
สรุปยอดมื้อนี้เด้อครับ ได้ปลาสามโตวครับ พอได้ ต้มกินตอนเช้าอยู่ครับผม ปลาสามปูสามครับ ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อครับ สวัสดีครับ